กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมนะ Maid Master นั่นเองนะฮะก็สาวกช่องผมก็เล่นไว้รอเลยนะฮะนำทีมโดยจานก๊อฟ เจ เอ็ม ท่านไข่นะฮะอีกหลายๆคนนะฮะท่านแองเจลนะฮะ จัดรอได้เลยนะผม เดี๋ยวก็เอาคลิปไปวางใน Discord นะฮะเกมนี้นะฮะไม่ใช่ ซี พี ที แล้วนะแบบเปิดจริงแล้วนะผมก็เป็นเกมญี่ปุ่นที่น่ารักบ้องแบ๊วนะฮะ นี่จัดทีมตัวละครต่อสู้นะฮะโกบอนมาแล้วจ้า ตอนแรกมันเป็นอะไรวะ อ่าจีนหรืออะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว อ่าจะมีสกง skill นะฮะ นี่นี่ฮะ นี่ก็นี่ skill ข้างๆซ้าย sniper ยิง ขวาแทง อันนี้คือฟันเข้าไปโบ๊ะนะฮะ แล้วจะมี ulti ใหญ่เล็กเอ้ยอันนี้ ulti ใหญ่นี่หว่า แล้วก็ skill เล็กๆอ่าข้างๆนะฮะมันจะใช้เองนะฮะ พยายาม จัดการคู่ต่อสู้ให้ไวที่สุดเนาะ น่ารักบ้องแบวนะฮะเล่นได้เรื่อยๆเบื่อก็พักนะฮะประมาณนั้น ตอนนี้ไม่มีเกมไหนน่าเล่นแล้วตอนนี้มาตัวนี้น่าเล่นสุดแล้วนะฮะ ลองไปศึกษาดูเดี๋ยวให้อาจารย์ก๊อฟ ท่านไข่ เจ เอ็ม Angel นะฮะหลายๆคน ลองเล่นดูนะฮะก็ตั้งชื่อเลยครับผม ไม่มีเซิร์ฟเวอร์เนาะเพราะว่า global เซิร์ฟเดียวนะฮะ งานดีคุณภาพนะฮะ จัดไป อ่านะฮะเรื่องนี้ ตอนแรกมันเป็นภาษาจีนหรือสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้แล้วอันนี้ supply นะฮะ นี่มา global แล้วอ้า Summoner War ก่อนเลยนะฮะ อันนี้ปืนกล อาเรนเซียนะฮะอันนี้น่าจะ ผมเคยเล่นแบบมันก็ใช้ได้อยู่นะตัวเนี้ย แต่มันไม่สุดเราต้องหาตัวที่สุดกว่านี้นะผม อ่าดูจำไอคอนดีๆนะ นี่ก็ เป็นปืน sniper เหรอ น่าใช่ว่ะ อันนี้คือการอัพอ่า อี พี นะครับผมนะ อ่ะใส่เอ่อเหมือน artifact ไปด้วย <laughs> ใช่หรือเปล่าวะ แล้วก็มี quest ซ้ายมือนะอันนี้ battle ไปนะฮะ chapter หนึ่งลุย อันนี้ของจริงแล้วนะ chapter หนึ่งแล้วก็ลงสนามไปด้วยตัวนี้ระยะไกลมีลูกศรขวามือนะคือธนูนะฮะ อันนี้แทง อ่าดาบ ไม่ ธนูเยอะจังวะ เฮ้ยไม่ใช่นี่อันนี้เราตัวใหม่อยู่นี่ขวามือ ประมาณนี้ไป ลุยนะฮะ อ่านี่ก็เป็นการเหมือนจัดตำแหน่งเนาะการต่อสู้นะ จะ โยกซ้ายโยกขวาก่อนสตาร์ทได้เห็นไหมนะ แทงอยู่หน้า ปืนฉีกมาอะไรเงี้ยครับผมไป ก็เล่นไม่ยากครับก็สู้กับพวกศัตรูเนี่ยไปเรื่อยๆอัพกงอัพเกรดเดี๋ยวจะมี auto จะง่ายขึ้นนี่ auto แล้ว มันมี skill บนนะฮะยันใหญ่แล้วก็ skill ล่างนะใช้เองนะ skill ล่างจะใช้เองนะฮะอันเล็กนะ อ่านี่ auto ไปเลยครับผมนี่เราก็ใช้ถ้าใครอยากให้เล่นถูกจังหวะอะไรเงี้ยก็เอา auto ออกนะฮะบางด่านต้องเอา auto ออกเพื่อที่จะให้ผ่านด่านได้ง่ายขึ้น มีอีกครั้งนะฮะมีโอเคมี two of fish นะอันนี้ก็ไปด่านใหม่นะผมหนึ่งขีดสองนะฮะ นี่จัดตำแหน่งได้นะฮะ ประมาณนั้น นี่ผมว่ายิงง่ายดีนะฮะ น่ารักไหมเฮียตัวละครแม่งโคตรน่ารักนะฮะ ไปนะฮะเล่นแบบไม่มีเซิร์ฟนะแต่มีเซิร์ฟอันนี้คือเซิร์ฟ global เซิร์ฟเดียวเลยนะฮะ อันนี้คูณสองยังไม่มานะฮะ อันนี้ตัวกากๆใช้ไปก่อนนะฮะ โอ้ยนะไอตัว เออไอตัวที่ ถือถาดอาหารนี่คือแบบเอาเรื่องอยู่ว่ะ เนี่ยประมาณนี้ turn-based งานดีเหมือนบัวใครนะฮะ แต่บัวใครมันจะวิ่งไปวิ่งมาใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องนะอยู่ประมาณจัดตำแหน่งแค่ประมาณนี้ พยายามจัดการคู่ต่อสู้ให้ไวที่สุด อ่าคูณสองได้เฉยวะ ได้แต่หัววันก็จัดไปนะฮะ อ่าแล้วก็ไปต่อนะครับผม ยังไม่มีอะไรแนะนำก็ไปต่อด่านหนึ่งขีดสามนะฮะ สตาร์ทไปครับผมตำแหน่งเราได้แล้วนะฮะ อ่าตอนนี้มีแค่คูณสอง ไอ้เหี้ยตัวขวานแม่งฮาว่ะ ปั่นไม่ค่อยจะโดนนะดูดิ ดูทางไม่ตายไปเยี่ยงนะฮะ ดูแท้ง นี่ฮะอันนี้ปลาดีมาก ตั้มโอ้โหปืนกลแม่งปลานี่ว่ะระเบิด จัดการศัตรูให้ทันก็พอแล้วนะ เป็นไงน่ารักไหมครับผม อ่าน่าเล่นมากเซิร์ฟ global เนี่ย จัดรอคืนนี้เลยพรุ่งนี้ อ่าใครไม่มีเกมเล่นก็จัดเกมนี้รอคืนนี้เลยพรุ่งนี้มีเกมใหม่นะ ผม stream นะฮะเห็นเกมเปิดตอนไหนเห็นผมตอนนั้นแหละนะฮะ วิไปกดผิด อ่าแล้วก็กดออกได้นะฮะ พอเราผ่านด่านนี้แล้ว นี่ก็ไปด่านหนึ่งขีดสี่นะครับผม ไม่รู้ว่าจะให้มีกระชาตอนไหนอีกนะฮะ หรือว่าจะจบด่านหนึ่งเลย ถึงจะได้เปิดกระชานะฮะ เนี่ยก็เดี๋ยวก็ต้อง พอสู้ไม่ได้แล้วต้องไปอัพนะฮะลงเลเวลนะฮะ ผมว่าเกมนี้แท้งมีประโยชน์เพราะว่าถ้าแท้งแตกก่อนปุ๊บแถวหลังตายห่าหมดเลยนะ ก็อัพแท้งไว้สักตัวหนึ่งด้วย โถคนใช้สองคน อันนี้ปาจานอันนี้อันนี้ ปืนกลนะครับผม แต่ปาจานนี่เอาเรื่องอยู่นะ มาละเกมไม่นานมาละปิช โอ้ ระเบิดลงตึ้มนะฮะ แทงก็ยังเอาเอาอยู่นะ แต่ว่าไอ้นั่นจะตายแล้ว damage จะตายแล้วเรียบร้อย ถ้าไม่ผ่านจริงๆต้องไปอัพ ปาระเบิดแรงเนี่ยเห็นไหมมันมีการ์ดด้วยนะครับผมมันการ์ดแบบ เหมือนใส่ rune นะครับผม ใส่ต้องไม่อัพแล้วแหละ <laughs> เออไม่อัพแม่งไม่ผ่านนะแล้วมันก็ไม่แนะนำด้วยนะ นี่ต้องออกมาก่อนนี่แนะนำ นี่ login ไปนะฮะ เออนี่ใช่ไหม อัพตัวละครเนี่ย ผมก็จะ แทงแล้วยืนได้ใช่ป่าวะ skill นี่ level up เฮ้ย ยังไม่ได้กดเลย อ๋อต้องกดนี้ก่อน อ่าแค่นี้พอนะฮะ การ์ด มีไหม นี่ฮะ แทงแล้วต้องเป็น def นะครับผมนี่จัดไป ใส่ได้ไหม อ่าถ้าใส่ได้ก็ เอช พี นะครับผม สองเซตไหม เนี่ยช่องนี้ใส่ได้นะ อ่า ประมาณนี้นะ แล้วก็ damage เราตะกี้ใครแรงๆนะตัวนี้ ปืนใช่ไหม อ่าการ์ดหมดแล้วนะแล้วก็อัพแต่เลเวล บึ๊บ เอาไม่ขึ้นนะ เนี่ยสี่ไปเลย ก็ได้แค่นี้แหละนะนอกนั้นก็ตามยถากรรมนะ เพราะด่านมันแค่เพิ่งเริ่มต้นเองเนาะไป battle นี่นะก็ ไปด่านหนึ่งขีดห้า มันลงได้ห้าตัวนี่หว่าตะกี้ผมแม่งลงมาสี่ตัว ไปลุย น่าจะสบายขึ้นนะ แทงแล้วน่าจะยืนได้แล้วก็เอาตัว ปาระเบิดใส่เข้าไปด้วยนะ โหโหย เฮ้ยแรงว่ะ ระเบิดลงตะเกียโคตรแรงเลย ตามจริงอ่ะผมว่าเกมเนี้ยมันเหมือนเกมเหมือนวางแผนนะ เอ่อจังหวะเราใช้อันติเองดีกว่าเออ จังหวะจับคนดีกว่านะเดี๋ยวลองดูดิ ถ้าเราไม่ใช้ออโต้นะฮะ แล้วผมจะลูดได้ไหม เนี่ย โอ้ชนะแล้วครับผมเนี่ยอัพแค่นี้ก็โอ้ผ่านได้เลยครับ ดูว่า โอ้โหด่านมันยาวจัดว่ะ อ่ะอันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นตัวเก่งนะฮะ น่าจะลงได้ห้าคนแต่ผมไม่ได้เอามา ลงตอนนี้ก็ไม่ได้ด้วย ก็ตัวละครน่ารักเลยแหละนะครับผมสวย ระบบก็ค่อนข้างจะโอเคนะประมาณนี้ เอาละเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะฮะใครอยากเล่นก็จัดไปเลยนะผม นี่ ประมาณนี้ ก็เล่นได้เพลินๆฆ่าเวลาได้เยอะมากนะฮะ ก็น่าสนใจ ลองเปิดระบบดูครับยาวๆนะฮะ เดี๋ยวผมก็จะเปิดด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะฝากอาจารย์ก๊อฟด้วยนะฮะหลายท่าน เจอกันใหม่สวัสดีจ้า